ร้านเรามีสินค้ามากมายหลากหลายรายการนะครับ สามารถสั่งทำสั่งผลิตได้ตามสั่งเลยนะครับ มี บริการออกแบบฟรีนะครับ จนพอใจเลยนะครับ ออกแบบกี่ครั้งก็ได้นะครับผม มีทั้งเสื้องานบวชผ้า ที เค ผ้าไมโครนะครับ มีหลากหลายสี มีประมาณ สิบเอ็ด สีให้เลือกนะครับ มีทุกไซส์เลย ไม่ว่าจะเป็นไซส์เด็กไซส์ผู้ใหญ่นะครับ มีทั้งคอกลมคอวีนะครับ ส่วนเสื้อคัตตอนงานสกรีนบล็อกงานสกรีน ดี ที เอฟ ก็มีเช่นกันนะครับ งานสกรีนบล็อกก็จะเริ่มต้นที่ สิบ ตัวนะครับผมตัวละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท รวมสกรีน หนึ่งสีหนึ่งด้านนะครับ ส่วนงาน ดี ที เอฟ ก็จะเป็นงานที่ไม่มีขั้นต่ำนะครับ สกรีนได้ไม่จำกัดสีนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับที่เป็นสีแดงนะครับ ก็จะสกรีนได้ไม่จำกัดสีนะครับ หนึ่งตัวก็จะประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สกรีนหนึ่งด้านขนาดประมาณ เอ สี่ นะครับ มี ยี่สิบสอง สีให้เลือกนะครับ เป็นเนื้อผ้าคัตตอนคอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกรดพรีเมียมเลยนะครับ มีความหนานุ่มพิเศษนะครับ หดน้อยมากๆนะครับ ใส่ได้นานคงทนนะฮะ มีทั้งคอกลมคอวีนะครับ ก็จะมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่เช่นกันนะครับ เด็ก ก็จะมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่แล้วก็ ยี่สิบสอง สีให้เลือกนะครับ ตั้งแต่สีอ่อนไปถึงสีเข้มเลยนะครับ ใครสนใจสกรีนเสื้อนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ทักแชทหรือว่าคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ไลน์นี้ได้เลยนะครับ ส่วนงานสกรีนอื่นนะครับ ก็จะมีหมวกนะครับ หมวกสกรีนนะครับ ก็จะมีหลากหลายสี ให้เลือกเช่นกันนะครับสำหรับหมวกแล้วก็หมอนนะครับ หลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้างานพรีเมียมนะครับ ของขวัญงานแต่งงานรับปริญญาของวันเกิดนะครับ ก็สามารถใช้เป็นหมอนได้นะครับ เป็นหมอนพิมพ์ลายนะครับ ใส่รูปแล้วก็ข้อความได้ไม่จำกัดเลยนะครับ ออกแบบให้ฟรีเช่นกันนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีพวกแก้วนะครับ แก้วพิมพ์ลายก็ทำได้เช่นกันนะครับ ส่วนอื่นๆก็จะเป็นพวกผ้าพันคอนะครับ ก็ทำได้นะครับ งานที่เป็นงานตกแต่งร้านสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับ ก็จะมีพวกป้ายพิมพ์ลายนะครับ ป้ายผ้าพิมพ์ลายต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สายอาหารสายคาเฟ่ร้านกาแฟนะครับ หรือ สายอาชีพต่างๆ เปิดร้านตัดผมร้านช่างอื่นๆ ก็สามารถทำป้ายพิมพ์ลายไป แขวนหน้าร้าน แขวนในร้านได้นะครับ นอกนั้นก็จะมีธงโบกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับ ก็ทำได้หมดนะครับ พวกป้ายผ้า backdrop ต่างๆ นานานะครับ สามารถทำได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็สามารถสอบถามแอดมินเข้ามาได้เลยนะครับ ก็จะมีแอดมินคอยตอบแชทให้เรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่ทุ่มนะครับ โดยประมาณนะครับ ลูกค้าสามารถ คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้ตลอดเลยนะครับ ไม่ว่าจะต้องการสินค้าอะไรก็ทำได้นะครับ นอกจากนี้เราก็ยังมีเสื้อพิมพ์ลายนะครับ ที่เป็นผ้าไมโครผ้ากีฬานะครับ ก็จะมีหลากหลายเนื้อผ้าให้เลือกไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็น ผ้าไมโครเนื้อเรียบ ผ้าเม็ดข้าวสารเม็ดข้าวโพด ผ้ารังผึ้งนะฮะทำได้ทั้งคอกลมคอวีคอปกคอจีนนะครับ แขนยาวแขนสั้น แขนจ้ำได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือเสื้อกีฬาพิมพ์ลายนะครับ ออกแบบฟรีเช่นกันนะครับ พิเศษตอนนี้นะครับ มีโปรโมชั่นขั้นต่ำเพียง ห้า ตัวเท่านั้นนะครับ ขั้นต่ำเพียง ห้า ตัวเท่านั้นเลยนะครับ ออกแบบฟรีนะครับ พิมพ์ลายได้พิมพ์ลายได้ทุกจุดนะครับ จะพิมพ์กี่จุดหน้าหลังแขน ก็ใส่ไปได้ได้แบบบุฟเฟ่เลยนะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ